ตามมาจากในซอกหิน สวยๆทั้งนั้นเลย สวัสดีนะแต่ตกครับ วันนี้มาออกที่สตูลเกาะลิดี บรรยากาศสวยมากครับ ไปแล้วก่อนไปนู่นแล้ว วันนี้เราจะไปเกาะลิดีกัน นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า ไปกัน3 ลำ เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้า หาปลาอะไรครับพี่บอล หาปลาหมึกครับ
ทำน้ำจิ้มมาแล้ว
มีน้ำจิ้มแล้ว อบอะไรเอาอันนั้นหมดเลยครับ พร้อมลุยแล้ว
ลุยแล้วครับ
เป้าหมายของเรา
แต่ว่าเหยื่อไม่ได้เตรียมนี่ครับ
เดี๋ยว
อันนั้นโกกแล้วครับ
<laughs> ไม่รู้ปลามีไหมครับ
ปลาอยู่ไหนเหมือนกันครับ
แต่ไปก่อนแล้ว ลุยลุยลุย
ไปว่ากันครับ
ระหว่างเดินทางครับ เติมพลังก่อน เหนียวไก่ครับเหนียวไก่เหนียวไก่สตูล เหนียวไก่บ้านหัวหิน นะครับ ไก่ชิ้นโตๆเติมพลังก่อน นี่ครับหมายกำหอย น้ำอยู่ที่1.80 มมาแล้วครับตัวแรกกินเหยื่อมากระจิก7 กรัม ปลาอะไรไม่รู้ เหมือนเดิม โดนอีกแล้วครับ นี่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย นี่ครับโดนอีกแล้ว ปลาอะไรอะบัง นะครับ ลุยครับ ประเดิมด้วย popper 10 กรัม ลูกตามาอีกแล้วครับ เข้าตาพอดี น้ำสวยเลย เดี๋ยวเราจะแวะกันที่หัวแหลม ของเกาะ โดนอีกแล้วครับ โอ้ ลูกปลาตามะ แรงดีมากครับเหมือนปลาใหญ่เลยกินที่ น้ำลึก โดนอีกแล้วครับ อ๋อ กำ จะพาเข้าคลองอย่างเดียวเลย พ่อพี่วัน โดนลาว เก๋าเก๋า ไม่รู้ปลาอะไรครับตัวนี้แต่ว่า โอ้ มงตาแดงครับ มาอันดามันต้องเจอมง นี่ครับเลี้ยงมาก่อน โอเคเลยครับ สวยงามมากตรงนี้เป็นคลองข้างล่าง มาร์กจุดไว้แล้ว นี่ครับมงตาเรง เฮ้ยสวยเลย กินเหยื่อ microjig เอกวัต10 กรัม baby shark สีชมพู โดนครับ โอ้เชื้อเต็มจอเลยที่น้ำ5 เมตร หลุด ไม่รู้ปลาอะไรครับ แต่ได้ลุ้นแน่นอน โดนครับ เคสเข้าไป ข้างเกาะ พยายามวิ่งเข้าคลองจังเลยครับ โดน มงอีกแล้วครับ กินไม่เต็มปาก นี่ โดนอีกแล้วครับ ลูกมง ไซส์ทอด ครับ ลูกมง กินเหยื่อ microjig 7 กรัม สีสลิม สวยงามอีกแล้วครับ มีแต่มงทั้งเพครับวันนี้ ครับ สวยงามครับมงข้างเกาะ งานเคสครับเคสข้างเกาะ โดนเลยครับ มงอีกแล้วครับข้างเกาะวันนี้มงทั้งเพ เวียนมานี่ก่อนครับมาตักง่ายๆหน่อย ว่าแล้วก็เห็นลูกปลาขึ้นอยู่ลองแคสไป โดนเลยครับมงตาเรง ใส่โทษครับกินเหยื่อmicrojig 7 กรัม สีสลิม อีกแล้ว ปลากำลังขึ้นอยู่อีก ลุยมงทั้งเพครับมงทั้งเพ นี่ครับตามมาจากในซอกหิน วิ่งตามมาเห็นตัวเลย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมงทั้งนั้น แรงดีครับแรงดี แรงดีไซวิ่งมงข้างเกาะ <laughs> มงเพครับวันนี้มงเพ ไซวิ่งเลย นี่ครับ กินเหยื่อ microjig ตัวเดิมมงทั้งนั้น ลุยต่อครับ นี่ครับตีเข้าไปในถ้ำเลย ใช้ วิธีการเคสครับมงมันแอบอยู่หลัง หินเนี่ยครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วคามือเลย ปลาฝูงเยอะมากครับ อย่าให้ขาดถ้าขาดปลาฝูงนี้แน่นอน ติดแน่นแล้วก็ยกเลยครับ ปลากำลังเข้าฝูงเลย ตั้งไว้ก่อนมงกำลังเข้าฝูงเลยครับ โอ้ไล่ตามมาเป็นฝูงเลยมงเพ่บังเหรอ โดนอีกแล้วครับ ไม่ต้องตัดต่อกันเลยมงเพ่ตรงนี้มาแล้วบ้าง3-4 ตัวเลยไหม ยกเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายต่อเนื่องไปเลย โดนอีกแล้วครับ เมื่อกี้เบ็ดหมดได้มา 3-4 ตัว กับอ่างโจ้ไซส์เกือบ2 โล อันนี้เปลี่ยนเบ็ดแล้ว ดูกันต่อครับยาวๆเลย กับ ปลาข้างเกาะ ลมก็เริ่มแรงครับมงก็เริ่มกิน เดี๋ยวเอามานี่ครับ เอามาใกล้ๆสวิง ครับมาแล้ว โอ้ นี่ครับมงพร้าวอีกแล้ว มีแต่มงครับที่นี่ นี่ครับสวยๆอีกแล้ว ไซตลาดเลย โอ้แข็ง สวยตลาดเลยครับปลาจาน ลากพริกทั้งตัวเลยแบบนี้มงทั้งนั้น ลุยต่อครับเดี๋ยวปลาค่อยเอาไว้ มงข้างเกาะ ไซจาน กับ คัน microjigger สาย 0.8 YGK กับ หลุดครับเอาใหม่ มงเพ่ไปบ้านเนอะ เฮ้อหลุดลาว ตาเบ็ดเล็กเสียตาเบ็ดใหญ่ก่อน หามงต่อครับ ตอนนี้ขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ไปสุดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีมงเหล็กไหม เปลี่ยนตาเบ็ดใหม่เป็นตา 1O เมื่อกี้ใช้เบอร์ 10 มงกินหลุดครับนี่ครับโดนอีกแล้ว น่าจะเป็นหลุมตะมะตรงนี้ โอ้เก๋า ป๊อต เมื่อกี้เก็บไว้แล้ว1ตัว แต่อันนี้น่าจะไม่เอาแล้วเดี๋ยว หามง อันนี้โยนไป เปลืองแบตเปลืองเมม ปล่อยไป ลูกทัดทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ เป็นฝูงเลย สวยอยู่ โดนครับคามือเลย น่าจะเป็นเก๋า เพราะว่า มุด อย่างเดียวเลย มีไซส์ครับตัวนี้โอ้ มุดดีมาก โอ้ไม่ใช่เก๋าครับมงอีกแล้ว เปลี่ยนตาเป็นใหม่เป็น 1O อยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้หลุดไปหลายตัวมาก นี่ครับมงสวยๆฮะ มงไปบ้างเหรอ นี่ครับมงไซสวยเลยไซ7 ขีดมงทั้งนั้น มงทั้งเล ในจอตอนนี้เต็มเลยครับปลา เดี๋ยวรีบปลดตัวนี้ก่อน ปลดเสร็จลงต่อเลย เจอลังปลาตะมะอีกแล้วครับ ลุยต่อครับ โดนอีกแล้วครับมงอีกแล้วมงเข้าฝูงครับเต็มจอเลย เต็มซาวเดอร์เลยตอนนี้ ใส่ปลาจานครับ สวยๆเลย ครับมงพร้าว เหยื่อ microjig 10 กรัม สีเขียว เต็มจอเลยครับ ลงใหม่ นุ่นลาว เสียดเสียด เสียด ฮะ ได้นะ โอ้ ได้ก่อน เหรอ ตัวเล็กอะ ตัวเล็กแดงไหม ฮะ สีเสียด ใส่ปลาเค็มมาดีครับ ครับ สวยงาม ตอนนี้น้ำตายแล้วครับ น่าจะจบทริปแล้วครึ่งวัน นี่นะครับปลาที่ได้ ก็พอได้เล่นครับไซส์สวยครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย สีเสียดก็มีข้างล่างนี่อีกหลายตัวเลย คราวหน้า ออกที่ไหน ฝากนะกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า ก่อนกลับครับมาตีปลากาปลาโครงกลาง นี่ครับ กาเป๋า ตัวเล็ก